กีวีเหลืองเหรอ
กีวีเหลืองนะ อร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหั่นเล็กๆ
อยากกินจะแย่แล้วอ่ะ
จังเลยแบบ
ขอบคุณค่าด้วย ขอบคุณค่าป้าด้วยสิ
มองพี่เพลงมองพี่เพลง
ส่งที่สีด่านยี่สิบค่ะ
พี่เพลง
อ่ะอ้ามไหม
บ้านเลขที่
เปล่า
ใช่ค่ะ บ้านเลขที่หก
เปล่า
ดูทีวีแล้ว
เครียดทำไมต้องเครียดขนาดนั้น
ดูทีวี
หน้า หน้าเหมือนมินซุกเลยนะ
เปล่า ไหน kiss ป้าก่อน kiss ป้าอืมอ่ะ kiss ป้าก็ได้หนึ่งคำ ป้าให้เล็กไปไหมนั่นน่ะ
เป็นเด็กดีเนาะไม่หือรือ ให้ทำอะไรก็ทำ
ยิ้มด้วยยิ้ม
ยิ้มด้วย อร่อยไหมคะ
กลองยิ้มให้ผู้ชม
อร่อยไหมคะ อืมอ่ะอ้าม
เย็น
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า
ไม่ตั้งใจเล่น
kiss ป้าด้วย kiss ป้าด้วยอืม
ก็บุ๊กโทรมา
kiss อีก kiss กัน อืม ไม่ค่อยเยอะเลยป้า
ยิ้ม
เพลง
เรียกป้าลี่ก่อน ป้าลี่ เรียกป้าลี่เจ๊ ป้าลี่ ป้ามองป้ามองป้า เรียกป้าลี่ก่อน ลี่ ลี่ ลี่เห็นไหมเรียกได้แล้วลี่เรียกดังๆสิ
เรียกสระอีได้หมดเลยเรียกสระอูไม่ได้
อร่อยไหมคะ
ไม่ยอมอูไม่ยอมเรียก
อร่อยไหม
เรียกสระอูไม่ได้
อู ทำแบบอู
ได้เขาบอกวู้วู้ได้ด้วย
อู
ก็ยังโอ้โหได้เลยอ่ะ
อู
ใช่ไหมโอ้โหอ่ะ อืม เรียบร้อยจังเลย
ทำไมแมนอย่างเงี้ย
เรียบร้อยจังเลย อืมอ่าหมดปากยังคะ
เจ๊เปาหน้าหล่อไปปะเนี่ย
โบอยู่ไหน โบด่วนเลย มีคนพูดอย่างนี้
เจ๊เปาหน้าหล่อไปไหมเนี่ย
อ๋อวันนี้ติดกิฟมี่มาเหรอ
ติดได้อะครับ มารี
ไม่ไม่เจ็บเหรอ เขาติดมาเหรอ
เออ ก็น่าจะได้นะ
น่าจะเป็นของแม่เขามากกว่านะ
เออเออมัน
อาจจะ อ่าอ่าสนใจละสนใจ
ดีไหมดีไหม
มีลายเซ็นด้วยเหรอ
อู้
โอเค โอเค